สวัสดีครับผม คลิปนี้เป็นคลิปเที่ยวไทยนะครับ ต่างประเทศไม่ได้ไปเนาะเพราะยังเป็นช่วงโควิดอยู่ ด้านหลังเราเป็นโรงแรมครับ เป็นโรงแรม ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดลำปาง ทริปนี้จะเป็นทริปประมาณ 7 วัน แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้ไปต่างประเทศเพราะว่าปีนี้เดินทางไม่ได้ใช่ไหมเราก็เลยเที่ยวกันในไทยเนาะ ด้านหลังเราเป็นโรงแรมเปิดใหม่อยู่ที่ลำปาง จุดหมายปลายทางของทริปนี้เราจะไปกันที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็มีทั้งพักโรงแรม มีทั้งพักรีสอร์ทหลายๆอย่างเนาะ เดี๋ยวพาไปดู แต่ใน EP นี้เรายังไปไม่ถึงเชียงใหม่เนาะ เพราะว่าเป็น road trip เราขับรถกันมา ออกจากกรุงเทพตั้งแต่เช้ามาถึงที่นี่ก็บ่ายๆ ก็ขอพักแวะนอนที่ลำปางกันก่อน ก่อนที่พรุ่งนี้จะตีไปเชียงใหม่ วันนี้เข้ามาเช็คอินครับ เช็คอินที่โรงแรมทรีทาราลำปาง เป็นโรงแรมเปิดใหม่เลยทีเดียว เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันครับ ไป
For your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Keep all your game, highs and lows, highs and lows.
อันนี้เข้ามาก็เป็น โซนล็อบบี้เนาะ เป็นโซนยินดีต้อนรับนะโซนล็อบบี้ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปข้างในดูครับ จะบอกว่าที่นี่เขามี meeting room ให้ด้วยเนาะ มีห้องประชุมให้ด้วยแหละ ใช้ได้นะครับห้องประชุมที่นี่ ก็สามารถเข้ามาใช้ได้สำหรับผู้ที่พักอาศัย ส่วนเดินเข้ามาด้านใน เป็นโซนรับประทานอาหารเช้านะครับ อันนี้ก็จะเป็น ห้องอาหารที่เราทานข้าวเช้ากัน นี่ตอนนี้เป็นช่วงบ่ายเขาก็ยก เก้าอี้ออก โรงแรมเป็นลักษณะขาวๆใสๆน่ารักน่ารักนะ นี่ อันนี้เป็นสนามด้านหลัง เดี๋ยวผมลงไปดูให้ดีกว่า มันกระโดดลงไปไม่ได้ตรงนี้ ตอนนี้ลงมา ด้านหลังเนาะ เมื่อกี้เรายืนจากตรงนั้น แล้วลงมาไม่ได้ ก็ลงมาด้านข้างตรงนี้ได้ครับ ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนที่พักผ่อนหย่อนใจเนาะ เป็น สนามเด็กเล่นหรือเปล่า เรียกว่าเป็นสนามหญ้าละกัน แล้วก็ มี ที่นั่ง แต่ไม่ชัวร์นะดูบรรยากาศแล้ว ตรงเนี้ยเหมือน กำลังจะทำคาเฟ่นะเดานะครับอันนี้ผมไม่รู้ข้อมูล แล้วก็เป็นที่นั่งเนาะ ก็ ดูร่มรื่นดีนะครับ ต้นไม้ใหญ่เชียเนี่ยต้นไม้มาเริ่มเทิ่มเลย อ่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นโซนด้านหลัง ก็เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันครับไปว่าห้องพักเป็นยังไง อันนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องพักกันบ้างนะครับอันนี้ก็เปิดประตูห้องเข้ามาเนาะเข้ามาด้านซ้ายก็จะเป็นโซนตู้เย็นแล้วก็เป็นโซนแขวนผ้าเนาะส่วนอันนี้เป็นห้องน้ำเดี๋ยวผมถ่ายห้องน้ำให้ดูอีกทีนึง หมุนกลับมาก็จะเป็นโซนเตียงนอนเนาะห้องก็ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับก็มี เหมือนเป็นโต๊ะที่นั่งเนาะทำงานนิดนึงแล้วก็เป็นเตียง แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นทีวีเป็นแอร์เนาะอันนี้เราอยู่ชั้น3นะครับห้องที่ผมได้วันนี้ก็คือ303อันนี้วิว ด้านนอก โรงแรมเนาะเป็น บ้านคนอื่นเขา อ่ะ นี่ก็จะเป็นเตียงเนาะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำ ดูห้องน้ำนะครับอันนี้ก็เปิดประตูเข้าห้องน้ำมาเนาะห้องน้ำก็จะเป็นเหมือนห้องน้ำโรงแรม low cost ทั่วไปเนาะ อ่ะมี ซิงค์กระจกเนาะชักโครกแล้วก็มี ฝักบัวที่อาบน้ำห้องน้ำก็ จะประมาณนี้แหละ ห้องน้ำนี่ยังดูใหม่อยู่เลยนะยังดูขาวสะอาดอยู่เลย อ่ะประมาณนี้ครับ อันนี้เราดูจากใบแสดงรายการเนาะห้องอาหารเช้าเนี่ยจะถึง 10 โมงแล้วก็มีฟิตเนสด้วยเนาะฟิตเนสอยู่ที่ชั้น 6 เนาะปิด 4 ทุ่มเปิด 6 โมงเช้าเนาะและที่เหลือก็เป็น co-working space กับห้องประชุมประมาณนี้ครับอันนี้คือใบชี้แจงในห้องเขา เดี๋ยวลงไปกินข้าวเช้ากันดูซิว่าข้าวเช้าเป็นยังไง เรียกได้ว่าจัดเต็มกันเลยครับมื้อเช้านี้ เดี๋ยวกินก่อนเนาะ
Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same.
สำหรับ EP นี้ก็จะประมาณนี้เนาะแนะนำที่พักที่เราแวะพักกันที่ลำปางก่อนแล้วหลังจากนี้เรากลับมาว่าเดี๋ยวเราจะไปเดินถนนคนเดินที่ลำปางกันก็เดี๋ยวติดตามชมกันเนาะยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เนาะกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตุ้ยหน่อยละกันแล้วชมกันใน EP ถัดไปครับบ๊ายบาย
Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows.